คนที่กลิ่นตัวเหม็นที่สุดเพื่อนในห้องค่ะ คนที่กลิ่นตัวแรงที่สุดก็เพื่อนในห้องค่ะ คนที่กลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวที่สุดมันก็เพื่อนในห้องอีกแล้วค่ะโอ๊ยกลิ่นตัวเหม็นมากเลยค่ะ แต่กูไม่กล้าพูด
นี่เลยค่ะครีมกุหลาบน้ำเงินของจุฬาเฮิร์บค่ะทุกคนช่วยให้ใต้วุ้นแข็งของเรานะคะทุกคนเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นลดเหงื่อระงับกลิ่นกายได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกลิ่นหอมจากสารสกัดธรรมชาติค่ะทุกคนรักแร้ขาวไม่มีหนังไก่หาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็ร้านสะดวกซื้อเลยนะคะทุกคนเอาไปโยโยโยใครที่เคยใช้ตัวอื่นแล้วกลิ่นตัวก็ยังไม่หายนะคะทุกคนลองเอาอันนี้ไปใช้ค่ะทุกคนกลิ่นตัวจะได้หอมหอม
ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเป็นคนหน้าเหวี่ยงค่ะ แต่ถ้ารู้จักมันจริง ๆ มันเป็นคนตลกค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูมันชอบด่ากันค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันรักกันมากค่ะ ใช่ค่ะ หนูกับเพื่อนสนิทหนูตอนแรกไม่ชอบกันค่ะ แต่ทุกวันนี้เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูดูภายนอกมันเหมือนคนหยิ่งแต่ถ้ารู้จักมันจริง ๆ แล้วมันเป็นคนพูดมากค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูหูไม่ดีค่ะ เวลาถามอะไรไปตอบมาแค่ฮะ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 ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาคุยกับเพื่อนสนิทต้องพูดเสียงดังค่ะ พูดเสียงเบาไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันไม่ได้ยิน ใช่ค่ะ เวลากระซิบคุยกับเพื่อนสนิท เพื่อนคนอื่นมักจะมาถามค่ะ ว่าคุยอะไรกัน ใช่ค่ะ เวลาเพื่อนสนิทหนูนินทาคนอื่น ได้ยินทั้งโรงเรียนค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูส่งคลิปเติมไฟวันละสิบคลิปค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูชอบด่าหนูว่าไม่ชอบดูคลิปที่มันส่งมาเติมไฟ ใครจะดูไหวคะวันหนึ่งส่งมาเป็นสิบคลิป ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูส่งแต่ละคลิปมาเติมไฟ มีแต่ผู้ชายค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูทำไฟดับไม่ได้เลยค่ะ มันด่าทั้งวันทั้งคืนค่ะ ด่าอยู่นั่นแหละ บันไดโรงเรียนเครื่องออกกำลังกายชนิดหนึ่งค่ะ บันไดโรงเรียนเดินขึ้นชั้นสองพอทนชั้นห้าพอเลยค่ะ บันไดโรงเรียนเดินจนกล้ามขาขึ้นค่ะ บันไดโรงเรียนเดินขึ้นทีนึงจะเป็นลมค่ะ บันไดโรงเรียนเมื่อไหร่จะมีลิฟต์ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาเรียกชื่อเพื่อนมันไม่ได้ยินค่ะ แต่ถ้าเรียกชื่อพ่อแม่มันหันมาอย่างเร็วค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูอีกคนขี้แกล้งอีกคนขี้วีนแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาเพื่อนสนิทมันไม่ได้ยิน มันจะตอบมาว่าฮะก่อนค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูมันชอบหัวเราะค่ะ หัวเราะได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ หัวเราะอยู่นั่นแหละค่ะ iPhone สิบเจ็ด Pro Max กับ วี ซี สองคู่เก้าร้อยซองเลือกอะไรดีเลือก iPhone สิบเจ็ด Pro Max นี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะ สีส้มโคตรสวยค่ะเลือก วี ซี สองคู่ดีกว่า ใช้แล้วจะได้ไม่มีสิว แถมมีพอ เก้าร้อยซองเลยนะ ใช้ได้ทั้งปีเลยค่ะเลือก iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะ มึงจะเลือกเลือก วี ซี สองคู่นะคะหน้าใสไร้สิว แถมไม่พอนะ มึงหน้าสวยปุ๊บผู้ชายจะเข้ามาชอบมึงเยอะแยะเลยไม่ค่ะเลือก วี ซี สองคู่ดีกว่าค่ะ แล้วถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไร ใช่ค่ะ เวลาเพื่อนสนิทไปคุยกับคนที่หนูไม่ชอบ หนูโมโหค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูบอกว่าเกลียดอีนั่นแต่คุยเล่นกับมันทุกวันค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเป็นคนอารมณ์สวิงค่ะ เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็มีความสุข เดี๋ยวก็หัวเราะใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเป็นผู้ใหญ่บ้านประจำโรงเรียนค่ะ รู้จักคนทั้งโรงเรียนค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเวลามันตกใจมันชอบอุทานเป็นคำหยาบค่ะ ใช่ค่ะ เวลาเพื่อนสนิทหนูมันด่ากันสวนสัตว์มาทั้งสวนค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูชอบพูดว่าฮะฮะฮะตลอดเวลาที่ถามค่ะ ใช่ ค่ะเพื่อนสนิทหนูชอบพูดว่าสวยมากเลยเพื่อนทั้งๆที่ไม่สวยค่ะใช่ค่ะเพื่อนสนิทหนูชอบพูดว่าเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะเท่ากับมึงไม่ไปค่ะกลุ่มอื่นเวลาเพื่อนอกหักปลอบค่ะกลุ่มกูด่าก่อนแล้วค่อยปลอบค่ะกลุ่มอื่นคุยแต่เรื่องเรียนกลุ่มกูนินทาแต่เรื่องชาวบ้านค่ะกลุ่มอื่นเวลาครูด่าเงียบกลุ่มกูมองหน้ากันแล้วกั้นขำค่ะกลุ่มอื่นเวลาเพื่อนเจอคนที่แอบชอบไม่แซวค่ะกลุ่มกูแซวค่ะและที่สำคัญเรียกชื่อคนที่เพื่อนชอบด้วยผู้หญิงห้องอื่นเวลาเห็นผู้ชายเล่นกันไม่คิดอะไรค่ะผู้หญิงห้องกูจิ้นค่ะสาววายสุดๆผู้หญิงห้องอื่นเวลาเห็นผู้ชายจูบกันเฉยๆผู้หญิงห้องกูเขินค่ะเขินจนตัวบีผู้หญิงห้องอื่นเวลาผู้ชายกอดกันก็เขาเป็นเพื่อนกันนะผู้หญิงห้องกูเขามีใจให้กันแน่เลยผู้หญิงห้องอื่นเห็นผู้ชายสอนการบ้านกันไม่ได้คิดอะไรผู้หญิงห้องกูผัวเมียสอนการบ้านกันค่ะ
เอาน้ำราดหน้าตัวเองกลางมหาลัยมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยอยากจะบอกว่างานผิวเลิศมากค่ะขนาดพี่ทาแค่กันแดดนั้นเนี่ยกันแดดอะไรก็ไม่รู้แต่ผิวคือสวยจึ้งมากปาดปุ๊บกิบปั๊บปาดปุ๊บกิบปั๊บเลยทุกคนทาไปเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนตบๆไปเลยค่ะทุกคนทุกคนดูสิครั้งที่ทากับพี่ทาคือมันต่างกันมากไหนมีใครเดาออกกันไหมว่าพี่ใช้กันแดดอะไรใครทายถูกนะคะทุกคนพี่พาไปเลี้ยงหมูกระทะเลยค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนพี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าผิวสวยมากแต่เขาว่ากันว่ากันแดดตัวนี้นะคะทุกคนกันน้ำพี่ก็เลยมาพิสูจน์ค่ะโดยการที่พี่จะราดน้ำนะคะทุกคนใส่หน้าตัวเองนะคะทุกคนกลางมหาลัยค่ะทุกคนนี้นะคะทุกคนราดไปเลยค่ะนี่ค่ะราดไปเยอะๆเลยค่ะโอ้ทุกคนพี่ราดน้ำขนาดนี้นะคะทุกคนแต่ผิวยังเป๊ะอยู่นะคะทุกคนเออมันเลิศหว่าไม่หลุดไม่ไหลเลยงั้นพี่เฉลยเลยนะคะทุกคนมันคือกันแดดราชีสุดหนึ่งค่ะทุกคนไหนใครตอบถูกบ้างคอมเมนต์มาค่ะเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงหมูกระทะ
คนอื่นกินเยอะขนาดไหนก็ไม่อ้วนส่วนกูแค่ดมข้าวก็อ้วนแล้วค่ะคนอื่นไม่กินข้าวตอนดึกส่วนกูกินข้าวตอนดึกทุกวันค่ะก็เพราะมันหิวว่ะคนอื่นกินข้าววันละห้ามื้อแต่หุ่นสวยส่วนกูกินข้าววันละสองมื้อตอนนี้อ้วนมันหมูแล้วค่ะคนอื่นไม่กินของมันของทอดเพราะว่าสิวจะขึ้นส่วนกูแดกทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะชอบกินหมดทุกอย่างกลุ่มอื่นเวลาเพื่อนกลับไปดีกับแฟนเก่ายินดีค่ะกลุ่มกูแดกอาหารหมาค่ะทุกวันนี้เหมือนหมาแล้วค่ะกลุ่มอื่นเวลามีแฟนไม่ทิ้งเพื่อนกลุ่มกูทิ้งเพื่อนค่ะไปอยู่แต่กับผู้ชายกลุ่มอื่นถ้าเพื่อนเลิกกับแฟนปลอบกลุ่มกูด่าค่ะด่ามันไปก่อนแล้วค่อยปลอบค่ะกลุ่มอื่นเวลาเพื่อนมาปรึกษาเรื่องแฟนเก่าให้คำปรึกษาที่ดีค่ะส่วนกลุ่มกูด่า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 ค่ะพี่นาแต่งหน้าข้างเดียวแล้วออกไปข้างนอกจริงเหรอ
โอ้ยล้อเล่นค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนพี่จะมาป้ายยา cleansing ลูกรักที่พี่ซื้อซ้ำตลอดพี่เป็นคนชอบล้างหน้ามากเลยค่ะพี่ใช้ตั้งแต่ตอนมีสิวบางวันใช้ตัวนี้ล้างหน้าตัวเดียวจบเลยค่ะทุกคนพี่ไม่ใช้ตัวอื่นเลยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะทุกคนล้างเครื่องสำอางหลุดหมดเลยค่ะแม่ใครที่ยังไม่รู้นะคะทุกคนมันคือตัวเดียวกันกับวิซีสองคู่ของพี่น้องชายขึ้นชื่อว่าวิซีมันช่วยเรื่องสิวแน่นอนค่ะทุกคนเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแบบฉันมากคือพี่ซื้อมาจากเซเว่นเลยค่ะทุกคนพี่ซื้อทีหนึ่งนะคะทุกคนพี่ซื้อหลายซองมากคือตุนไว้เยอะๆเลยค่ะหนึ่งซองสามแบงค์เขียวมีทอนค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าถูกสุดๆ
คนที่แรกๆพูดเพราะหลังๆพูด คำหยาบเพื่อนสนิทค่ะ คนที่วันวันๆนินทาแต่เรื่องชาวบ้านเพื่อนสนิทค่ะ คนที่ไม่มีวันเลิกคบเป็นเพื่อนได้ เพราะมันรู้ความลับเพื่อนสนิทค่ะ คนที่ชอบด่าแรงๆใส่เพื่อนแต่ก็รักเพื่อนเพื่อนสนิทค่ะ คนที่ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง ยืมเพื่อนตลอดเพื่อนสนิทค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โกดังครีมปลอมระบาดอีกแล้วคือมันน่ากลัวมากเลยนะคะ ทุกคนคือพี่อยากให้ทุกคนระวังนะคะ บางทีของถูกมันก็น่ากลัวจะซื้ออะไรนะคะ ทุกคนก็ให้คิดดีๆแล้วก็ให้เลือกดีๆนะ
และล่าสุดนะคะทุกคนพี่ไปเลื่อนฟีดเจอค่ะทุกคนครีมน้ำจูม่วงพี่ก็เลยกดสั่งมาเลยค่ะทุกคนพี่ซื้อมาตุนนะคะทุกคนสามกระปุกค่ะทุกคนตอนแรกนะคะ พี่คิดว่าของปลอมค่ะทุกคนแต่มันไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้คือของแท้ค่ะที่พี่มั่นใจว่าของแท้นะคะ ทุกคนพี่สแกน คิว อาร์ code ตรงหลังกล่องนะคะ ทุกคนแล้วสรุปนะคะทุกคนมันขึ้นมาของแท้ค่ะ
คือพี่อยากจะบอกนะคะทุกคนว่ารอยแผลเป็นรอยแตกลายนะคะ ทุกคนรอยดำด้านนะคะ ทุกคนคือมันดีขึ้นมากเลยค่ะทุกคนอ่ะทุกคนดูสิจากแต่ก่อนนะคะ ทุกคนหัวเข่าพี่ดำมากเลยค่ะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะ ทุกคนมันดีขึ้นมากเลยค่ะเพราะตัวนี้เลยค่ะทุกคนนำจูม่วงค่ะโรงอาหารซุ้มดูผู้ชายค่ะโรงอาหารสถานที่นินทาครูในโรงเรียนค่ะโรงอาหารศูนย์รวมสมาคมเมาเรื่องชาวบ้านค่ะโรงอาหารศูนย์รวมขี้นกค่ะโรงอาหารศูนย์กระจายข่าวเรื่องชาวบ้านค่ะโรงอาหารศูนย์รวมคนเล่นเกมค่ะโรงอาหารศูนย์รวมตลาดสดค่ะ เสียงดังชิบหายทุกคนล่าสุดพี่ไปเจอแม่ตุกใช้ครีมน้ำจูพี่คือว้าวมาก
คือเนื้อเขาอะมันจะมีความแบบเป็นโลชั่นกึ่งเซรั่มนะให้ดู
ว้ายคือพี่อยากจะบอกว่าพี่ใช้ครีมน้ำจูทุกวันเลยค่ะและที่สำคัญพี่สังเกตผิวตัวเองมาสักพักทุกคนพี่ว่าผิวพี่ใสขึ้นมากเลยค่ะทุกคนจากแต่ก่อนที่แบบดำๆจนพี่ไปเห็นแม่ตุกใช้ค่ะทุกคนเพราะถ้าแม่ตุกใช้นะคะทุกคนแสดงว่ามันใช้ดีจริงๆและที่สำคัญนะคะทุกคนกลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคนกลิ่นหอมสุดๆคลิปนี้พี่มาป้ายยานะคะทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะทุกคนเพราะคนใช้กันเยอะมากและครีมน้ำจูนะคะ ทุกคนได้ขึ้นแท่นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งค่ะทุกคนใดๆนะคะ ทุกคนไปหาซื้อกันมาใช้เถอะค่ะหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะคะ ทุกคนรับรองปลอดภัยของแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทุกคนล่าสุดพี่ไปเจอดิมโนใช้ราชีบอดี้มาทุกคนทุกคนดูสิข้างที่ทากับไม่ทาคือมันต่างกันมาก และพี่ก็ไม่พลาดค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนพี่ก็ไปสั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนราชีบอดี้
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทาให้ดูข้างหนึ่งนะคะทุกคนว่ามันจะต่างกันแค่ไหนนี้เลยค่ะทุกคนทาไปเลยค่ะทุกคนทุกคนเนี่ยจะบอกว่าข้างที่ทากับไม่ทาคือมันต่างกันมากว้ายไม่ได้แล้วค่ะทุกคนทาอีกข้างค่ะทุกคนนี้เลยค่ะทุกคนจากนั้นก็ทาคอต่อค่ะสรุปทาเสร็จแล้วนะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่าผิวสวยมากเลยค่ะทุกคนจากเมื่อกี้หน้าลอยๆนะคะทุกคนไม่ลอยแล้วค่ะเพราะตัวนี้เลยค่ะทุกคนราชีบอดี้
ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเวลาหนูล้มมันเอาหัวเราะก่อนที่จะช่วยค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูชอบซ้ำเติมเวลาอกหักค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเวลาครูด่าเราสองคนจะมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเวลาคนที่ไม่ชอบเดินผ่านแค่มองตากันก็รู้ใจแล้วค่ะ ว่าไม่ชอบอีหน้าใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูวันๆไม่ทำอะไรค่ะ แค่มองหน้ากันแล้วขำค่ะ ทุกคนและนี่คือผลลัพธ์ของการใช้มาร์กใต้ตาแม่เหล็กครบหนึ่งเดือนทุกคนดูสิดูสิใต้ตาพี่ใสขึ้นมากทุกคนจาก แต่ก่อนใช่ไหมทุกคนที่ใต้ตาพี่ดำๆคล้ำ
นี่แหละค่ะทุกคนมาร์กใต้ตาแม่เหล็กค่ะทุกคนตอนแรกนะคะทุกคนพี่หาหลายวิธีมากเลยค่ะทุกคนเพราะพี่เป็นคนที่ใต้ตาดำนะคะทุกคนแต่พี่ไปเลื่อนเจอใน TikTok ค่ะทุกคนพี่เห็นมาร์กใต้ตาแม่เหล็กค่ะทุกคนคนดังใน TikTok ใช้เยอะมากพี่ก็เลยซื้อมาลองใช้เลยค่ะสรุปนะคะทุกคนคือมันใช้ดีมากเลยค่ะทุกคนพี่ก็เลยลองมาร์กทั้งหมดหนึ่งเดือนค่ะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนพี่มาร์กทุกวันค่ะทุกคนและผลลัพธ์ของมันก็คือใต้ตาพี่ใสขึ้นมากเลยค่ะทุกคนพี่ดีใจอะใครที่ใต้ตาดำๆนะคะทุกคนพี่แนะนำเลยค่ะทุกคนมาร์กใต้ตาแม่เหล็กค่ะทุกคนหาซื้อง่ายมากค่ะทุกคนที่เซเว่นเลยค่ะ
คนที่ใส่แว่นคือคนที่ฉลาดค่ะ คนที่ใส่แว่นคือคนที่เรียนเก่งค่ะ คนที่ใส่แว่นคือคนที่ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ